แก้วพลาสติกด้วยเหรอ
<laughs> แก้วละร้อยยี่สิบเพื่อลูกคนเดียวเลยนะคะ เช็คก่อนค่ะโอ้โหเช็คด้วยอ่ะเช็คใหม่เช็คใหม่แม่ไม่เห็นเช็คเช็คก่อนเช็คเช็คโอ้ไม่เช็คละอ่ะกิน อืมไม่เพื่อลูกไม่ไม่ใครเลยนะเนี่ย ฟินฟินไหมคะ ฟิน happy ไหมคะ อ่ะบอกแม่ก่อน happy ไหมคะ
Papi.
โอเค ให้แม่แม่กินด้วยสิครับ ไม่ต้องเอาดึงออกมานะครับ มาแม่แม่กินด้วยครับ มา ปล่อยก่อน ให้แม่แม่กินด้วยครับ อืม แตงโมปั่นฟินไหมครับ อร่อยนะ หนูว่าอร่อยไหมครับ อย่าทำหกนะลูก
เออมันก็มาแป๊บเดียวนะสั่งมาก็แป๊บเดียว ร้านอยู่ตรงนี้มั้ง
อ่า มีโลโก้อยู่ ไม่ใช่รถเข็นเนอะ ร้อยยี่สิบก็
มาเทใส่
<laughs> มาแม่แม่ดูด้วยครับ โอ้ดูดูดูครูชินจังไปด้วยเหรอลูกอือหือ เออดูครูชินจังไปด้วย เออเป็นไงล่ะ ชอบไหม เออชอบด้วยเหรอลูกชอบดูครูชินจัง มา แม่มีแม่กินด้วย เดี๋ยวแม่ไปเอากระดาษทิชชู่มาลอง อืมดู happy เนาะ Are you happy หืม happy ตอบแม่ก่อน <laughs> อ่ะอย่าดึงหลอด เดี๋ยวมันหก อย่าหกนะ ถ้าหกนะแม่เก็บเลยนะครับ